เดี๋ยวพี่ออกมาก่อน
เฮ้ยหนูถือได้พี่
ไม่อยากทำงาน
ว่าน้อง
นี่หนูถือได้
น้องน้องก็บอกน้องก็อยากอยากทำงานกัน
อยากทำงานกันนะ
คือเอาเอาตังค์เลยครับน้องเขามาบอกผมเลยครับพออยากทำงานกัน
มันต้องฝึกงานก่อนไหมอ่ะ ฝึกงานต้องทำเพลงก่อนนะว่าในตามจริงกัน
เออ
เนี่ยฝึกงานกับเบลเนี่ยเบลติดงานทุกวัน
ใช่
ลูกนี้ยังไม่ต้องมาก็ได้นะ คนช่วยเต็มเลย
ต้องถือมันไกลหน่อยเว้ยเบาแสง น้องน้องปล่อยเหรอปล่อยปล่อยลงเอาเอาลงไม่เอา
ดู
เห็นไหม เบาแสงเออเบาไหม
มึงเพื่อนหนูยัง
ยัง
หนูเพิ่งจุดธูป
อีด่า
มาเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่แบบว่า
เอาออกไปได้แล้ว
ตัวเล็กมากเลย
เจมส์กล้องพี่อยู่ไหนวะเจมส์
นั่นแหละเดี๋ยวก็หาอยู่เมื่อกี้จะกดภาพนิ่ง
เจมส์แล้วเจมส์แล้ว
เบื้องหลังการถ่ายทำครับสั่งเสียครับ
เจมส์แล้ว
สถานที่ครับตรงนี้ครับ location ดีมากครับ
น้องไปยืนตรง ตรงระเบียงไอ้ยตรงหน้าต่าง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิด
ทำแบบแอบคุยกับกิ๊กกันเหรอ แบบนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ถนัดเลยมึงอะ
ยืนตรงไหน
ลองเปิดจะไม่ให้ลองเปิด มันยืนตรงกลางนี่ ให้มากมันอยู่ตรงกลาง
ไม่มี
มึงแม่โทรศัพท์กูให้หน่อย
เดินออก
มาแล้วมาได้ครับ
อยู่ข้างหลัง
มา
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าข้างหลัง
ยังอยู่ไหมวะ
มึงโทรหากูก็ได้เดี๋ยวกูรับฮัลโหล
นุ่งใช้ไปทักว่องกับผ้าใช้ไปว่องก่อนกันนะเก็บไปทักว่องก่อนกันนะ
หน้าบ้านหน้าเป็นอย่าง
บ้านบ้านเย็น
พี่คนเช้ายามแม่วน ยามแม่วนลงนี่ลงไป
มีเล่มเดียว นี่ไงมีสองผืน
ทีนี้อ่ะทีนี้ต้องไปเปลี่ยนไฟข้างหน้าด้วยนะจริงๆ
โทรศัพท์กูมากูถ่ายรูปให้
ถ้าเราเปิดดูโทรศัพท์
อืมสู้เลวอีพลอย ค่าตัวมึงได้ซื้อโทรศัพท์ให้กูใหม่แล้วเลย
เราต้องยิงเข้าหน้าน้องแทน เข้ามายิง ยิงเข้าหน้าน้องแทน เอียงมาใช่
อยากรู้พี่หายอะไรโกโปรไหมอะ
ประมาณประมาณประมาณโกโปรครับ นี่หนังเอกกับหนังเอกกับ
อ๋อนั่นแหละ
พี่เขาบอกให้โทรหากิ๊ก
ฮะ
พี่เขาบอก
โทรหากูนี่
น้องลองเข้าไปยืน
เอฟ ซี พาโลครับจะติดตาม
นี่คนนี้เอฟ
ฝากติดตาม
ซี พี่รู้ไหม
จริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงเหรอ
มัน เอฟ ซี พี่รู้เปล่า
แล้วก็
เอฟ ซี พาโลติดตามกันด้วยนะครับ
กระจก เอากระจกปิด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 ไม่ยิงอย่างเงี้ย
ก็คือครับพี่เพลงห้าล้านเนี่ยมันดูไปแล้วสองล้าน
จริงเหรอ
เอายิงม่านเข้ามาอีกยิงม่านเข้ามาตัวพอพอพอแล้วก็ประตูปิดให้หมด ประตูปิดหมดแน่
ช่างมันเถอะ
นะ ได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
เป็นไรวะ
เหมือนเหมือนเราคุยโทรศัพท์แล้วก็ จิกจิกไปอ่ะ เล่นกับม่านนะเล่นกับม่าน
แบบเขิน
เขินเล่นกับม่านมองกับม่าน
ตัวหากิ๊กตีบอยดี
แบบแสงแบบว่าตีห้าชัด
น้องถามเป็นสติ
เดี๋ยวนะน้อง เตรียมเอาลง ก็ได้นะได้
เออ
ปล่อยไป
ไม่แสงตอนเช้า
ไม่ได้มันไม่ได้ตีห้า
เปิดเพลงวิวเลยเปิดเพลงวิว นี่เปิดอะไรมาเปิดมันบลูทูธไม่ได้ เปิดเพลงวิวหนักแสดงนิดเลย
เออมาประมาณ
มาหนูร้องให้ฟัง
นี่ไงนั่งร้องตัวเองเนี่ย
โอเคครับ ดึงม่านเข้าหาตัวอีกนิดนึงแล้วเราจะจิกกับม่าน โอเคพอพอละพอละ ห้า สี่สามสอง action ยิ้มยิ้ม
ไปแค่เล่นน้องเองเลยแม่
เออให้เล่นกับน้องก็ได้เล่นกับน้อง
มีอะไรจะให้น้อง
ข้าสั้นแบบชิวๆสบายๆอยู่บ้านเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
น้องเล่นที่ไหน
เรางงไหมเอาเล่นอะไรวะ
ได้ตรงไหน
เล่นที่อยู่ในกระเป๋าเล่นดีไหม
มีกระเป๋าประมาณ พี่บอกว่าเป็นของกระเป๋า
สีดำมันดู
ไม่ขาย
มึงมันเร็วเลยอ่ะ
เอาไหนบอกว่าไม่มี
อ๋อมันเป็นไฮโซสปีด น้องก็มันจะได้แบบ
แกมาฝัน
เอาปิดตัวตัวนั้น เอาเข้าเข้ามุมเดิมแล้วเนาะ
ปิดไม่ได้วะเนี่ยท่านี้
ถือไว้ก่อนก็ได้ หนึ่งจุด สองจุดสี่ โอเคครับ ห้าสี่สามสอง เอามือเออมือมือม้วนกับผ้าม่าน เออเขิน
เขาไม่ต้องถึงจะ เขาไม่ต้อง
คุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย คัดอีกทีหนึ่ง พี่ขอเข้าไปอยู่ในรูนี้
โอเคไหม
มีคนแอบมองมุมแอบมองไม่เห็นว่า พระเอกไม่มาครับพระเอกไม่มา
ผ่านกล้องเฉยๆครับเว้ยได้
ได้โอเค ห้าสี่สามสอง
คืออะไรอะ
มีกระเป๋า กระเป๋าสีฟ้า ได้โอเค
เอาไว้ได้
ทีนึงครับ
คืออะไรวะ
ไฟหรือพระอาทิตย์พวกนี้ ร้อน
หนึ่งสองสาม
กินข้าวยัง
ปั๊บเปลี่ยนมุมเรียกเข้าอีกทีนี้ไม่ต้องโทรเลยนะคือโทรคือโทรค้างไว้เลยไม่ต้องยกขึ้นมา เดินมา
เดิม ต้องคุย
คุยครับคุยจริง อ่ะหัวเราะด้วยยิ้มด้วย
อืมหัวเราะสิ
หัวเราะสิหัวเราะ
อืมก็มีได้ ทำให้ทำไม มันแตกต่าง
น้องจิกได้
ให้จิกมันจิกมันไม่ได้
น้อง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 จะวาง ทีเดียวที่ปากไม่ได้
โอเค จิกเยอะเกิน
โอเค ได้ งั้นขยับขึ้นลงแค่ระยะสั้นๆ
อืม
โอเคนะทีนึงนะ
ใช่
คุย
ใช่ใช่ใช่ รู้ได้ยังไงที่อยู่ชัดเจน แต่ว่าเป็นแค่เสียง ฟังไม่ทันเสียง สงสารทุกคนมาก อืมคุยอะไรกัน ตอนนี้ปวด โอ้ เราพวกมา
จริงคุยเลย
โอเค แต่ที่ฟังว่าก็ติดตามติดตามฟัง ไม่รู้
โอเคพอ
จริง แค่นี้แหละ
จริงๆเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยกลับเราค่อยกลับมาชุดนี้ไหมแต่เราค่อยหาผู้ชาย มานั่งแบบหันไปมองแบบ เฮ้ยคุยกับใครวะอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายชุดยังไม่มา มาผู้หญิงมาผู้หญิงที่อื่นก่อนปิดไฟก่อน
ไป เดี๋ยวสามสิบใช่ไหมมันนั่ง จากเก่งเอวได้สามสิบไปสามสิบ
ตามมาเลยเหรอ่ะ
ไปได้แล้ว
อ๋ออยู่กันไหนห้องนู้นมาเดี๋ยวอยู่ในห้องนู้น
ไปเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเราจุดก่อน เราจุดก่อน ช่วยแต่งนุกให้ที ข้างหลังมีต้นนุกกัน
กาแฟอะไรมั้งกาแฟอะไรมั้ง
เสื้อเชิ้ตสีดำก็มีนะ
มีกาแฟรถทำเป็นปะ
เสื้อเชิ้ตดำก็มีนะสีดำเบอร์เอ็ม เสื้อเชิ้ตสีดำเบอร์เอ็ม เบอร์เอ็มนะ เสื้อเชิ้ตเลย
ต้อง เบอร์เอ็มใช่ไหม
เบอร์เอ็มเบอร์เอ็ม
เดี๋ยว ไม่ไปอีกไปนั่นเดี๋ยว
ระหว่างระหว่างเราเสื้อกับขายนี่กัน
ทำไม่เป็นใช่ไหมเออทำไม่เป็นกัน เคยทำกาแฟรสเป็นมั้งนี่ติดเครื่องทำกาแฟรสทำเป็นมั้ย
กาแฟซ้อน
ทำเป็นมั้ยใครทำเป็นมั้ยทำเป็นมั้ยมาที่มาช่วยที่พี่ทำไม่เป็น จริง เอ้ แบตเตอรี่คนยังอย่า
อยากจังหูเลยนี่
เครื่องกาแฟเหรอ
มัน
เครื่องกาแฟ
เออ
นั่นกาแฟก็ยังทำไม่เป็น
นี่มีเครื่องตรงนี้แต่ว่า นี่นะครับ มีน้องสาวใจดีนะมาช่วยเราทำกาแฟสดนะเหลือบ้านบ้านนี่ครับนี่ มาเลย
อันนี้อันนี้ต้องใส่แคปซูลตรงนี้แล้วบีบน้ำออกมา มีเปล่า
มาเลยคลี่อ่ะคนนี้คลี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแต่สองสามบาทอยู่บ้านครับมาตามกาแฟทดทำไม่เป็นแต่อีห่า เลยว่าอย่างเจ้ย ยืนว่ากันได้ดูนะ
มาปีแรกแล้วกัน
ไอ้น้องมันมีแคปซูลเลยช่วยอยู่กัน
ก็อันนี้เหรอ
มันเครื่องนี้ไหมอ่ะอันนี้อันนี้ด้วยไหม อันนี้
ที่ร้านอันนี้ต้องเป็น อันนี้มันใส่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องใส่
นี่ไหมอ่ะอันนี้ใส่ไปนี่ไหม
อันนี้มันเป็นผงอ่ะมันจะไม่ได้นะลูก แล้วก็อยากกินกาแฟเนี่ย
เออ เนี่ยผมเนี่ยพี่ไม่รู้เขาใส่ในนี้ไหมแล้วก็
เออเนี่ยเป็นผง
น่าจะใช่
แล้วเอาน้ำ
เออแล้วเอาน้ำเอาเอาผงใส่นี้มากกว่าแล้วต้มเอาน้ำใส่นี้ต้มแล้วก็มันจะระเหยขึ้นมา
หรือว่าจะเอาใส่นมใส่
กาแฟนี่แหละกาแฟนี่ก็ได้
ไม่ขมเหรอ
ผมก็ได้แล้วก็เติมเติมน้ำตาลเอามีน้ำตาลอยู่ เอาแบบนั้นก็ได้เอาที่มีไม่เป็นไรหรอก
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้หมดเลยทุกอย่างเลย
มะพร้าวกินมะพร้าวไม่ได้ ไม่มีทุกอย่างเลย นี่ไง ทำคาปูชิโน่
เออ
คาปูชิโน่
ให้เขาทำกาแฟให้ทำไม่เป็นเว้นจริงอย่า
ผมเห็นว่าเดี๋ยว
ได้ป่ะมึงเครื่องนี้
ให้เขาทำเซ็ต
มั่นใจครับ
ให้เขาทำให้เซ็ตว่าเดี๋ยวผมจะให้ผู้หญิงทำคนเดียวเลยเมื่อเป็นเซิร์ฟให้ผู้ชายแต่ว่าให้เขาทำให้เซ็ตก่อนแก้ว
ก็ได้
ลมเลยมีแต่ผู้หญิงคนเดียวก็ได้
อืม
เสื้อ
ครับ
ที่นี่คือเท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สนใจสักคืนไหมครับ
โผล่หน้ามาใส่ตู้เย็นเลย
ต้องมาหลายๆคนเนาะ
เออไม่หลายห้องไงต้องแบบแบบเป็นครอบครัวอะไรเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ไปกับคุมนะมึงนะ
ว่าอยู่ไหนหมดว่านมเนี่ย
มามามาจับตั้งวัน นั่งนั่ง
นั่ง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 
ยืนชมวิว
เออใต้ใต้หลุมเหมือนบ้างที่
ลงเล่นกับแฟนๆดิ แฟนเล่นกับแฟนๆดิอธิบายบอกกันไปเลยทั้งหมดเลยที่พี่น้องเป็นนะโอ้ยน้องน้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเราคนโง่แบน
ไม่ต้องไม่ต้องของเราคนเดียวเลย
นี้คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง
สัมภาษณ์ไปมีสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไป
อ่าเรามาดูพระเอกของเรากันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับเพลงของคนโง่แบน
ผมไม่รู้จะโดนฆ่าตอนไหนอยู่ครับผมกลัวพี่ๆเขาโยนจับลงไปข้างล่างครับเดี๋ยวก็แย่งซีน
เอาพี่ว่าไม่ใช่กดใต้ดิ นะครับศิลปินเก่งจิตของเรา
ศิลปินแกงจืด
ครับพี่มืดปายาครับ เป็นไงบ้างครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
นี่ครับอาการของคนเมากัญชามันจะ ครับ สูบกัญชามามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับตำรวจรายๆครับอยู่ที่ไหน ตำรวจรายๆครับอยู่ที่ไหนครับ เนี่ย สูบกัญชาเก่งกันของบ้านนี่ครับ
สูบซ่า
นะครับฝากพี่น้องเพื่อนๆครับติดตามมาด้วยนะครับติดตาม Facebook นงแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนชื่อเฟซแล้ว
ทำมาเดินทางเลย
นงวงเชยนะครับเดี๋ยวจะติดตามกันด้วยนะครับ
จะปาปิ้งอาจารย์ผมไหม
ไม่ไปใช้ชื่อวงเขาใช้ชื่อวงเขาเลยมันจะเปลี่ยนแล้วครับ
มึงเชื่อกัน
ถ้าติดตามมันครับไม่ต้องติดตามวงบาโลนะครับ
มันซื้อหรอแม่
ถ้าว่าอยากเจอพี่โนนะครับเจอกันได้ที่แป้งงูด้านกันนะครับรถกันตีอื่นไม่มีได้ครับตีอื่นไม่มีอะไรไปไหนครับ
อีกทีนึงครับ โรงพยาบาลครับ
ลาดหูเตี้ยวครับแป้งงูด้านจันเจอลงได้ทุกวันครับผม
เราผมกับฝากกันด้วยนะครับเพลงแรกของเรานะครับ เจ็บคอจัง
เป็นเก้า
เพลงที่สองไอ้เนี่ย หัวใจกรอบแกรกกัน
ว่า ว่าเหลือเสื้อไปเขาก็ได้หลงเลยเพื่อได้ได้ เพื่อได้ได้เพื่อเสื้อเสื้อได้เอ็มยัง
สีขาวมีไหมครับ
อย่างที่ดำว่าเลย
ดำอ่ะ
กลางคืนแล้วเดี๋ยวนะ
เรื่องที่ดำเหรอ
พยายามเสื้อยืดที่ข้าวได้เอ็มมั้ง
เราบอก อยากจังที่เก้า
บุ้มนะยัง
ใส่ใส่ดักเลย
สายดำสายดำกับสายเหลืองสองอย่าง
ไม่เป้านะวันผมมาน้ำมันด้วย
เฮ้ย
คุยกับไปอีก ครับติดตาม Facebook อะไรนะน้อง
ส้นรามส้มมาต้อง
โซนรามอะไรนะ
ส้นรามมาก้ามเปียกเอ้ยส้นรามส้มมาต้อง
ไปหาซะแล้วอ่ะ โถ่
ส้นรามส้นรามส้มมาต้องครับ
โซนรามสมบัติทองครับติดตามกันได้นะครับนะ แล้วก็ ผลงานนี้เพลงแรงไหมน้องเพลงแรงไหมติดเล่น
เพลงเพลงจ้องครับ
เพลงช่องกับเพลงแรงเล่นเพลงไรนะ
เพลงแรกเพลงแรกอ่าสร้างมือนกปัญหาที่กล้องกระติบ
อ๋อมีตีใช่ไหมอ๋อครับก็
เป็นตัวได้มีนุ
<laughs> กลับติดตามน้องด้วยนะครับส่วนรามนะน้องต้นนะครับ บ้านอยู่สังครับอยู่สัง
อยู่ตรังครับ
เตียงเนี่ย
ตับเตียงตับเตียง
ตับจนเตียงเลยครับ
แล้วก็ฝากติดตาม
ครับ
ให้คนเดียวครับ
พบกันได้ครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับโรงพยาบาลโคนมกับคนนี้ครับ คนไข้ติดเตียงครับคนนี้เนี่ยในไม่จาครับไม่จานี่ครับเร็วๆนี้
ฝากกันด้วยนะครับ
cover เพลงผีเป้าด้วยกับเฝ้าไข้ใกล้เตียงครับ เฝ้าไข้ใกล้เตียงวันนี้ครับฝากติดตามด้วยครับโรงพยาบาลโคนมครับแน่นอนครับ
ครับผมครับอยู่ที่แป้งยา รับยาบ่อยครับ ไอ้พี่บอยผมเกินกล้อง
นี่นี่เลยสไตล์อะไร
นะ ไม่บื้อเลยขอได้เลยที่บุกมุ่งขอได้เลยเดี๋ยวบดึกมันกลางวันมันนั่งเที่ยงนะ ขอได้ตัวเจ้าเจ้าเงิน ขอไปได้ข้างนอกอ่ะ นี่ครับเห็นไหมมันนึกว่ามันโล่กับไปได้ มันจะนึกว่ามันโล่มันนึกว่า
ผมแต่ กูที่โรงพยาบาลเลยครับ เป็นโรคกันเลย สูบสาว
ลุงลุงอะไรนะลุงอะไรลุงนั้นแต่ว่าสุกันซ่าป่ะสุกันซ่า
อยู่ลุงไรแล้ว
มีกระซ่าเปล่ามีกระซ่าเปล่า หนาเบาเลยครับมัน
นี่ผมไม่เจ็บโม่เลยครับแต่ว่าผมการคุณครับ
เป็นคนตลกตลกอีกอ่ะกับเล่นเล่นแบบเบียร์กันจ้าไม่ใช่จริงไม่จริงไงไหมลุง เป็นคนตลกอีกอ่ะไม่ใช่ทุกกันจ้า เอาไปเจมมีอะไรเล่นกับแฟนๆเอาไปเจมเล่นกับ
ไปเอกเจอเลยครับ
ซ่อนครับซ่อนรามสมบัติทอง
ซ่อนรามสมบัติทองนะครับส่วนผมนะครับศูนย์รวมหลงไปใกล้เจ็บครับผม
กวางกวาง
ในที่สุดแต่อยู่วงเดียวกัน
พาโลนะครับพาโลสั่ง
แล้วติดตามกันด้วยซิงเกิลใหม่
ผู้ชนะกับสนับสนุนโดยสมุนไพรกับอ่าสมุนไพรของไอ้นี่ซ่อนเทปซ่อนทองกับผมติดตามกับติดตามสมุนไพรกับยาซีดวงตะวันนักนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับนะซ่อนเทปซ่อนทองครับของอาจารย์ซ่อนเทปซ่อนทองครับ ฤาษีดวงตะวันนักนะครับจะกำเริบรุนแรงนะครับ เอาไปจะพุทธนากับข้าวรายการโทษครับ
อะไรกันต่อ
ช่วยนี่มันปลื้อนี่ อย่าไม่ปลอมที่ไม่ว่าง นะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวจะยังเปรี้ยวกำลังมาไม่มาที่ครับแป๊บเดียว ต้องดูหนังด้วย ลูกป้าไปเลยแม่กลัวที่เราบอยลูกปลามกันด้วยยุ่งมาเลย ยุ่งกันไล่คนเลยลูก
เดี๋ยวเรามา
ฝาก
ตอนนี้ไปสองกล้อง
ฝากลงฝากลง
ไปต้องปาร์ตี้เลย
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
สวัสดีทุกคนนะครับ อ่านี่จะเป็นนางเอกนะครับส่วนที่เหลือเป็นนางร้ายหมดเลยนะครับ แนะแนะนำ ทำอะไรกันครับ
กาแฟ ไม่ของมึงเอาออกไปเลยของกูออกไปเลยกาแฟ
โอ้ทำกาแฟสด
เก่ง
กาแฟจืด
กาแฟไหม้แล้วครับ
ไม่กาแฟมันเป็นสีนี้ มึงอยากไปใคร
กาแฟสองช้อนดูสีจืดๆป่ะ สีเหมือนน้ำชา
รีวิวรีวิวเครื่องทำกาแฟนะครับ ขายยังไงครับขายยังไง
ฟรีค่ะเพราะกินไม่ได้
ไม่มีวิธีไว้ใช้ให้อีกอ่ะ ไม่อันนี้อันนี้ปิดเลย
กินเสร็จแถมแถมยาขับถ่ายด้วย
กินเสร็จเครื่องยิ่งกว่า
พี่รับประกันค่ะ
สีเหมือนฟิตเน่เลย
ไม่ยิ่งยิ่งกว่าชากุหลาบ
นี่คือได้กินแล้วใช่ไหม
ใช่นี่ได้กินเยอะ
นี่นี่จะเป็นนางเอกนะครับนางเอกรายงานตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
น่าเกลียด
อะไรนะ
มึงทำไมกาแฟ
ทำไมกล้องเบลอร์เนี่ย
ได้สดเหรอ
ครับผมทั้งสองกล้องเลยครับตอนนี้ ดุกดิกดุกดิกนะครับ
ไม่ก็คือเขาเขาเห็นหน้า
ตอนนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนางเอกนะครับ
เพื่อนๆนางเอก
เขาเห็นเขาเห็น
ดูดีจัง
ดูดีจัง
นางร้าย
พี่มันออกแล้ว
แต่มันไม่ได้ออกใน
เอากี่แก้วคะ
มันเป็นเป็นเศษ
เอาอย่าถามดิว่าเอากี่แก้วมันกินไม่ได้
หนึ่งหนึ่งแก้วต่อสามชั่วโมงนะครับตอนนี้ รออีกสักสองสามวันครับ
ตอนนี้สอง
พี่หนูหนูต้องชิมต้องเลือกสองแล้วก็ใช้
มึงมันเป็นกาแฟดำมันขบมันนี่
ไม่ไม่มันมี Coffee-mate
ไม่มี Coffee
ไหน
มันมีนมสดด้วยกูเห็นนี่ไง
นี่นี่ไง
นี่จะเป็นบรรยากาศที่เราถ่ายวีครับวิลล่าครับวิลล่าวิลล่า สวยงามมาก บรรยากาศดีครับ ที่เกาะสมุยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ จำได้ไหมนี่ถามจริง อ๋อจำได้เลยเพื่อนทหาร สวัสดีครับ บรรยากาศครับผม
ก็ลองคิดเลยนะ
พี่บอย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมผู้พาโลฮะ ฝากติดตามเพลงใหม่ด้วยนะครับสั่งเสียงครับพระเอกหล่อมากพระเอกหล่อมากนางเอกก็สวยมากนะฮะ
นี่จะเป็นพี่บอยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกับป้ากันด้วยนะครับเหมือนเพื่อนนะครับทุกคนเลยนะครับนะมีความสุขมากๆเลยก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ
วันนี้ว่าสด
สั่งเสีย
นิดเดียวสดนิดเดียว
อยากสั่งเสียประโยคสุดท้ายจะเป็น
โอ้คนดูเพิ่มมาเป็นสามคนแล้วนะครับตอนนี้
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ขึ้นมาเป็นสามคนแล้วนะครับตอนนี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากติดตามน้องโจ้รามด้วยนะครับน้องโจ้นนะครับ
เต็กไปหน้าเฟซบีก็ได้ครับเต็กหน้าเฟซ
แล้วก็ติดตาม
เดี๋ยวไรไม่ว่าไหม
พาโล
เลยครับเต็กได้เลย
ไม่ว่านะติ๊กกันเต็กเต็ก
เต็กเต็กเต็ก
ไม่ได้เป็นแฟนกับใครที่
เดี๋ยวพี่ลบเปิดคนปีไม่ได้
หน้าหนาอยู่แล้ว
ไม่ไอ้กันแล้วไม่อ่ะ
น้อง วันนี้ก็ สัมภาษณ์นี่ นะครับวันนี้กับนางเอกนะครับน้องเจือได้นะ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอยนะครับน้องพลอยนะครับ
บอย
ฮะ
ก็เป็นแนวดูได้ไหม
ก็เป็น
มิดเลนไปแนะนำตัวแบบมิดเลนอะไรไหม
ไม่แนะนำตัว ไม่แนะนำตัวเป็นเพลงก่อนเป็นเพลงพาโลก่อน
สวัสดีค่ะชื่อพลอยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อยู่จังหวัดไหนฮะ
ค่ะ
จังหวัดไหนฮะ
อยู่นครค่ะ
อยู่นคร
พูดแบบมิดเลนได้ไหม
ไม่ได้ พูดยังไงพูดให้ดูหน่อย
พลอยมิดเดนนคร
ได้ไปได้ไปได้
ไม่เอา
ไอ้มิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เพลงเพลงแรกใช่ไหม
ใช่
เพลงแรกในชีวิตนะครับของน้องพลอยนะครับฝากพี่น้อง ติดตามใช่ไหมครับติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ก็ได้นะ
ของหนูนั่นเหรอ
อ่าอ่า
กีรติรักษาสางค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ K E E R A T I ค่ะ แล้วก็รักษาสาง R A K S A S A N G ค่ะ
เอาเช่ๆหน่อยครับ
<laughs> ไปกรอเองเด้อ
โอเคครับฝากติดตามนะครับน้องพลอยนะครับแล้วก็น้องซ้อนกับไปกับ
ครับสวัสดีครับ
สั่งเสียครับแน่นอนครับ
ทางช่อง
ทางช่อง YouTube ครับ BOYRECORD Channel นะครับตอนนี้เกือบล้าน sub แล้วครับเก้าแสนเจ็ด หมื่นกับ subscribe กับขอบคุณทุก subscribe กับที่มาติดตามพวกเรา PALO นะครับแล้วก็ ไม่นานนี้ครับไปมิวสิกวิดีโอครับได้ฟังกันแน่นอนครับ
สั่งเสียครับเร็วๆนี้
สั่งเสียครับ
ฝากรบกวนกด subscribe
ซิงเกิลต่อไปกับพี่อู้ PALO ออกเดียวกับล่าตายครับ
ครับ รับไม่ได้เลยครับกับพี่นง
ตายเลย
กับพี่นงสามยันครับรับไม่ได้เลยก็ล่าตายเลยครับไม่ไหวเลย
ตายดีว่า
ตายดีว่าครับ การว่ากินหมูสามจานวันสองโลวันนี้ไม่ไหวครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับจบคลิป